สวัสดีค่ะ อาม่าศรีมาแล้วนะคะ เจอกับอาม่าศรีอีกแล้วค่ะ อาม่าศรีจะพา วันนี้จะพาทำ ปลาตะเพียนไร้ก้าง ต้มผักกาดดอง เพราะว่า อันนี้ไม่ค่อยมีใครทำเหมือนว่าปลาตะเพียนมันจะทำยากเนาะมีก้างเยอะเนาะแต่นี่ไม่เป็นไรมาจะพาทำว่าปลาตะเพียนไร้ก้างมันเป็นยังไงนะคะ มาดูส่วนผสมค่ะ ปลาตะเพียนไร้ก้างมี ปลาตะเพียนนะคะ มีผักกาดดอง หมูสามชั้นคั่ว น้ำตาลกรวดพริกไทยเม็ด ผงปรุงรสเกลือ ขิง แก พริกแห้งรากผักชี ข่าอ่อน กระเทียม อ้อย เครื่องปรุงเยอะหน่อยนะคะ
ปลาทำยังไงอาม่า
ปลานี้ ซื้อมาปั๊บเราก็มาขอดเกล็ดออกก่อนแต่ตามจริงที่ปลาเขาต้ม ต้มเค็มเนี่ยต้มเค็มปลาตะเพียนเนี่ย เขาจะปลาเอาตัวเล็กกว่านี้ที่ทำกัน ปลาตัวเล็กๆแล้วเขาไม่ต้องขอดเกล็ดเขาจะต้มแบบนั้นเลยล้างให้สะอาดเขาก็เอา ขี้เอาอะไรออกให้เรียบร้อยเขาก็ล้างให้สะอาด แล้วเขาเอามาต้มแต่นี่มันเป็นปลาตัวใหญ่เกล็ดมันหนา มากเลย เอามาทอดก่อน ทอดนี้เราก็ขอดเกล็ด ตามจริงเกล็ดมันอ่ะจะขอดก็ได้จะเอาออกก็ได้ไม่ต้องเอาออกก็ได้นะแต่อันนี้เกล็ดมันหนามันใหญ่ปลาตัวใหญ่เนาะมาเลยทำแบบนี้ก็เลยทอดมาให้ดูว่าทำขอดเกล็ดเทแล้วก็บ้างนะคะที่ทำว่าไม่ให้มัน
ไร้ก้าง
ไร้ก้างเราก็บังทีๆอย่างนี้นะคะนี่ ทำที พอเราต้มปุ๊บเนี่ยก้างตอนนี้เราทอดเสร็จก้างมันจะกรอบแล้วเราก็เอาไปต้มอีกทีหนึ่งแล้วมันจะได้เร็วถ้าสมมติเราต้มทั้งเกล็ดอย่างที่เขาต้มขายอ่ะ จะต้องใช้เวลานานมากเป็นวันเลย แต่นี่เราต้มขอดเกล็ดปุ๊บเราทอดก้างมันก็กรอบหมดแล้วเราก็ต้องไม่ต้องใช้เวลานานมากนะคะไม่มีผักกาดดองค่ะซื้อมาแบบเปรี้ยวนะคะผักกาดนี่แบบเปรี้ยว ซื้อมาจากเราก็มาล้างให้ดีล้างให้สะอาดนะคะล้างหลายๆน้ำความเปรี้ยวความเค็มมันจะได้ออกไป หมูสามชั้น เราก็ต้องเอามาทอดก่อนเอามาคั่ว ให้มันแห้งเสร็จแล้วก็เอาน้ำมันมันออกไป ให้มันเหลือเนี่ย เรามาทำชิ้นใหญ่พอสมควรนะคะ เอามาดูวิธีทำนะคะ เราเอา สอง อ้อยนี่นะคะตัดเป็นท่อนเรามาลองก้นเลย เราลองก้นปุ๊บนี่เรามันจะได้ไม่ ปลาจะได้ไม่เละไม่ต้องไปเพราะว่าเราต้มแล้วเรากลับไม่ได้นะปลา
ไม่ติดหม้อด้วยใช่ไหม
มันกันไม่ให้มันติดหม้อด้วยแล้วรสชาติของปลาก็จะดีด้วยพอเราใส่อ้อยลงไปด้วย แล้วก็ กระเทียมหัวนะคะนี่ นะคะ กระเทียมนี้ล้างให้สะอาดนะคะใส่ทั้งเปลือกเลย ใส่ทั้งเปลือกทั้งหัวก็ได้ พอประมาณนะคะสัก3หัว ข่าค่ะ ข่า ขิงเดี๋ยวอันนี้ไว้โรยหน้านิดนึง เอาผักกาดดองก่อนนะคะ กาดดองลงไปนะคะเรียงลงไปเลย รอไว้ข้างบนด้วย เรียงไปข้างล่างด้วย ขิงอ่อนขิงแก่ มันจะได้หอมแล้วก็ข่าอ่อนนะคะ แล้วก็เราก็เอาพริกไทยก็ได้ พริกไทยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ น้ำตาลกรวด ประมาณ2ช้อนโต๊ะ เราใส่ดูก่อนนะถ้าสมมติว่ามัน ไม่หวานหรือมันไม่พอดีเราค่อยเติม ปลานะคะปลาที่เราทอด เรียงลงไปเลย มองเห็นไหม นี่นะคะเรียงลงไป
เรียงเป็นชั้นๆนะมัน
เรียงเป็นชั้น อันนี้เราก็เอา รากผักชี ใส่ลงไป ข่าใส่ลงไปอีกทับไปข้างบนนะ แล้วก็ขิงนะคะ ให้มันถึงเครื่องนะคะ ถ้ามันไม่ถึงเครื่องแล้วมันก็จืดชืดมันจะไม่อร่อยนะคะ เกลือนะคะ1ช้อนโต๊ะ เอาผักกาดทับลงไปอีก ผงปรุงรส1ช้อนโต๊ะ หมูสามชั้นที่เราคั่วไว้นะคะ ใส่ข้างบนอันนี้สูตรของอาม่านะ ไม่ใช่สูตรที่เขาทำขายทั่วไปเพราะว่ามีผักกาดดองมีหมูสามชั้น อันนี้สูตรของอาม่าเอง อันนี้อร่อยค่ะเวลาต้มเสร็จแล้วนี่มันจะเข้มข้นแล้วมันจะอร่อย
เค็มๆหวานๆนะม่าเนาะ
เค็มๆหวานนิดนึง
อร่อย
อร่อยค่ะ
มัน
นี่นะคะส่งให้ชัดๆ ตั้งไฟนะ
จุดไฟฮะ
เปิดไฟค่ะ ใส่น้ำลงไปเลย น้ำสะอาด ใส่น้ำพอท่วม พอปลาเราทอดแล้วมันจะต้มไม่นานมากเท่าไหร่ค่ะ และจะมีนะคะเครื่องปรุง เราใส่พร้อมกันไปเลย ซีอิ๊วขาว
3
2 ช้อน 2 ทัพพี
2 ทัพพี
เราใส่แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราชิม ซอสฝาเขียวนะคะ
ปรุงอย่าให้มันเค็มแค่มากเดี๋ยวมันต้องตุ๋นอีกเนาะ
ไม่ให้มันเค็มเดี๋ยวเราต้องตุ๋นให้มันน้ำมันแห้งเลย
มันจะงวดอีกค่ะ มันจะงวดมันจะเข้มข้นขึ้นอีก
แล้วก็ ซีอิ๊วหวาน ซีอิ๊วหวานเนี่ยเราใส่ก็ไม่ต้องมากเท่าไหร่ ให้สีมันแค่สวยๆไม่ให้มันดำมาก สักประมาณทัพพีนึงเต็มๆ
แล้วแต่ใครชอบมาสี
แล้วแต่ก็ถ้ามันดำมากมันก็ไม่น่าทานค่ะ
ดำมากมันก็ไม่น่าทานค่ะ
ต้มพอมันงวดแล้วเราต้องให้มันเดือดก่อน
ฝา
นี่นะคะ เราใช้ตอนนี้ไฟค่อนข้างแรงนะคะแต่ไม่ใช่แรงสุด ค่อนข้างแรงนิดนึงให้มันเดือด ให้น้ำเขาเดือดก่อนแล้วเราค่อยชิม พอเราชิมรสชาติว่าพอดีเราต้องการแค่นี้แล้วนะแค่หวานนิดนึงเค็ม แล้วก็เปรี้ยวผักกาดดองนิดหน่อยเอง เราชิมดูก่อนให้เดือดก่อนแล้วเราชิมก่อน
รสมันจะรสอะไรจะนำมา
รสหวานนำ
รสหวานนำนะคะแล้วก็เค็มตาม
เค็มตามค่ะ ให้เขาเดือดก่อนแล้วก็ตักฟองออก แล้วก็ชิมว่ารสชาติเป็นยังไงเราชอบขนาดไหนนะแล้วเราค่อย ปิดไฟแล้วค่อยเพราะว่าเราจะทำทีเดียวใส่เครื่องปรุงหมดเลยทุกอย่างแล้วชิมแล้วได้แล้วก็ปิดไฟจนกว่าว่าปลาจะสุกเราค่อย เปิดดูอีก
ตุ๋นเหรอมา
ตุนไปเรื่อยๆ
ตุ๋นไปเรื่อยๆไฟอ่อนๆ
ตุนไฟอ่อนๆพอให้มันเดือดก่อนพอมันเดือดขึ้นมาปุ๊บเราตักฟองออกเสร็จแล้วก็ชิมน้ำว่ามันรสชาติขนาดไหนเราต้องการพอปานไหน เราก็เบาไฟลง แล้วก็ตุ๋นไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆปิดฝาแล้วตุ๋นไปเป็นชั่วโมง ถ้าสมมติว่าเป็นปลาที่เราไม่ทอดนะมันจะตุ๋นนานเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงจนก้างเขาเปื่อย แต่นี่ก้างเขากรอบแล้วเขาทอดกรอบแล้วไม่ต้องไปตุ๋นนานมากเราก็ทานได้เร็ว
ปลาอย่างอื่นได้ไหมอาม่า
ปลาอย่างอื่นมันก็ไม่ถ้าต้มเขาไม่นิยมทำปลาอย่างอื่น
เขาไม่นิยม เพราะอันนี้มันมีก้างเยอะ
เขา ก้างเยอะแต่ก็ทำมา
เขาจะไม่นิยมทำต้มเค็มใช่ไหม
ใช่ต้มเค็มแล้วก็ทำ ต้มไปนานๆก้างมันก็เปื่อยเอง
ค่ะ ปลาตะเพียนเขาจะนิยมต้มเค็มนะคะเพราะว่า มันก้างเยอะต่อไปก้างมันจะเปื่อยมันเลยถ้าตุ๋นไปนานๆทานได้หมดเลยทุกตัวค่ะ
ก้างมันก็จะเปื่อยเองมัน แต่มีอีกอย่างหนึ่งที่เขาทำต้มเค็มอันนี้ก็คือปลาทูสด
ปลาทูสดก็ได้
ปลาทูสดก็ได้มีสองอย่างที่เขาทำกัน
ที่เขานิยมทำกันนะคะ
แต่อันนี้สูตรของอาม่าเนี่ยที่เขาทำขายเขาก็ไม่ได้ใส่ผักกาดดองใส่พริกใส่อะไรนะแต่ของเราสูตรของเราแบบนี้เราปรับ
บ้านๆเข้มรสชาติเข้มข้นหน่อย
บ้านๆรสชาติเข้มข้นกลมกล่อมอร่อยค่ะ
อร่อยค่ะอันนี้อร่อยเก็บไว้ในนานด้วยนะม่าเนาะ
กินได้หลายวันอยู่ เราก็อุ่น
อุ่นเอาแล้วเก็บทานแบบข้าวสวยข้าวต้มได้ค่ะอร่อย
กินกับข้าวต้มยิ่งดีอร่อย เดี๋ยวรอให้เขาเดือดแป๊บนึง ฝามีไหนจะเอาฝาไป ไม่ใช่มันจะ ไฟมันเดือด ปิดฝานิดนึงนะคะให้เขาเดือดก่อน เดี๋ยวให้ชิมก่อนให้ชิมดูรสชาติ ให้เขาเดือดแล้วชิมดูรสชาติมันพอดีแล้วก็ ปิด ค่อยรอ รากผักชี เนี่ยสีสวยนะคะเนี่ย เขาเดือดแล้วนะคะเดี๋ยวมาจะชิมซะหน่อย ว่ารสชาติเป็นยังไง
หอมเลยค่ะหอมขิงหอม รากผักชีค่ะ
เบาไฟ แล้วนะ น้ำตาล อ่อนหวานนิดนึงนะมาใส่น้ำตาลเพิ่มน้ำตาลกรวดนะคะเนี่ยน้ำตาลกรวด
ใช้น้ำตาลอื่นได้ไหมมา
ใช้ได้เหมือนกันแต่เขาก็นิยมน้ำตาลกรวดมันหวานไม่
ไม่หวานจัด
มันไม่หวานจัด
หวานกลมกล่อม
หวานกลมกล่อมจัด นี่ก็พอแล้วนะ แค่นี้แหละค่ะที่ทำรวมกันไม่มีอะไรยากนะคะรอแต่เขาเปื่อย
ต้มไปสักเท่าไหร่
ต้มไปสักประมาณเดี๋ยวชั่วโมงนึงเราเข้ามาดู
ปิดฝา
ค่ะปิดฝาไว้ชั่วโมงเรามาดูใหม่
ไฟอ่อนๆนะคะต้มไปสักชั่วโมงหนึ่ง
ไฟอ่อนนะตุ๋นไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวอีกชั่วโมงเรามาดูใหม่
ตุ๋นไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆค่ะ
เราให้รสมันกลมกล่อมน้ำหวานนำเค็มตามเปรี้ยวตาม ตอนชิมตอนนี้เราอย่าไปให้รสจัดเพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันจะงวดลงไปอีกเราก็ค่อยชิมมันจะพอดี เดี๋ยวถ้าเค็มถ้าเราชิมตอนนี้เค็มพอดีแล้วมันเวลาน้ำงวดอะไรแล้วมันจะเค็มมากนะคะ เราก็ ชิมให้มันรสชาติมันอ่อนๆหน่อยนึง เดี๋ยวอีกชั่วโมงค่อยมาดูนะคะ หันหนีค่ะ ได้เวลาแล้วนะคะได้ยัง ได้เวลาแล้วนะคะมาเปิดดูกันค่ะ นี่นะ สวยเลยค่ะ น่ากินมากเลย เสร็จแล้วค่ะ ตักนะคะ ไหนตัวใหญ่ตัวใหญ่ เราทอดแล้วมันก็ สุกเร็ว ถ้าเราไม่ทอดมันก็ช้า ตัวไหนตัวใหญ่ ใส่สองตัวเลยนะ ต้องระวังหน่อยหนึ่ง เว็บ เว็บ หางขาดไปเลย น่ากินมากเลย สวยได้ สามชั้นก็สุกพอดีเลยค่ะเปื่อยพอดี เสร็จแล้วค่ะ ปลาตะเพียนไร้ก้าง ต้ม ผักกาดดอง รสชาติแซ่บมาก อร่อยนะคะ มาชิมแล้ว ใครอยากทำเป็นก็เอาไป ของอาม่าไปดูตัวอย่างทำนะคะ ไปหัดทำ อร่อยค่ะ เพราะว่ามันมีทั้งรสเผ็ดนิดนึง หวานหน่อยนึง เปรี้ยวหน่อยนึง เค็มตามนะคะ อย่าลืมนะคะ อาม่าทำให้ดูแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามอาม่าด้วยนะ มีคลิปอะไรที่มีหาง่ายทำง่าย อาม่าจะเอามาทำให้ดูอีกนะคะ ถ้าใครอยากกินอะไรที่มัน ทำไม่ยาก หรือว่าอาม่าทำได้ก็บอกมานะคะอาม่าจะพาทำนะคะ ก็ ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามขอให้ลูกหลานจงมีความสุขความเจริญนะคะ อย่าลืมนะคะ ติดตามอาม่า กดติดตามอาม่า อาม่าจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวมามีอะไรมากก็จะเอามาทำอีกให้เห็นให้ดูนะคะใครอยาก ทำเป็น อร่อยแล้วไปทำตามมาบอกนะคะทำตามที่มาบอกไปเนี่ย อร่อยแน่นอนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ถ่ายชิดๆให้หน่อย